สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกแปด แจ้งปฏิทินจ่ายเงินค่าบริการอสม ปีงบประมาณ สองห้าหกเก้า นะครับ ค่าบริการ สองพัน บาท ของอสมนะครับ ของเดือนตุลาคม สองห้าหกแปด โอนวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกแปด นะครับ ค่าบริการอสมของเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกแปด โอนวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกแปด ค่าบริการ ธันวาคม สองห้าหกแปด นะครับ โอน สิบห้า มกราคม สองห้าหกเก้า ค่าบริการของเดือนมกราคม สองห้าหกเก้า โอน สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า ค่าบริการของเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า โอนวันที่ สิบสาม มีนาคม สองห้าหกเก้า ค่าบริการอสมของเดือนมีนาคม สองห้าหกเก้า โอนวันที่ สิบ เมษายน สองห้าหกเก้า ค่าบริการของเดือนเมษายน สองห้าหกเก้า โอนวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกเก้า ค่าบริการอสมของเดือนพฤษภาคม สองห้าหกเก้า โอนวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกเก้า ค่าบริการของเดือนมิถุนายน สองห้าหกเก้า โอนวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกเก้า ค่าบริการของเดือนกรกฎาคม สองห้าหกเก้า โอน สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกเก้า ค่าบริการอสมของเดือนสิงหาคม สองห้าหกเก้า โอน สิบห้า กันยายน สองห้าหกเก้า และค่าบริการของเดือนกันยายน สองห้าหกเก้า โอนวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกเก้า ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลที่ได้มาจากกรมบัญชีกลางนะครับ ก็มาแจ้งให้อสมทราบ ก็มาแจ้งให้อสมทราบวันโอนเงินตลอดปีงบประมาณ สองห้าหกเก้า ครับ สวัสดีครับ